อ่าก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Marvel Snap กับช่องแมวมินวลอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ จะมาแนะนำ deck นะครับของ การ์ดที่เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะ ก็ วันนี้ก็จะมาแนะนำของ Nico Minoru นะครับ หรือบางคนเรียก Nico Nico นะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่งซื้อวาเลียนมาด้วยนะครับ อ่านิโกะมิโนรุนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำก่อนว่า deck นี้ใช้เป็นอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ จะเป็นเน็กนิโกะเบลนะครับอ่าเบลอีกแล้ว ใช่มาเล่นกับเบลแล้วมันเก่งนะครับผมก็เลยเอามาเล่นกับเบลนะครับจริงๆมาเล่นได้หลาย deck นะจะเป็น deck move deck อะไรได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนเลยว่าใบแรกทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ The Hood นะครับผม เป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวนะเพิ่มการ์ด demon หนึ่งใบขึ้นมือของคุณ นี่ใบนี้นะครับ เป็น จี หนึ่งอ่าเป็น drop หนึ่งนะครับผมเป็นพลังต่อสู้เป็นหกนะครับ อ่าโอเค ต่อไปเป็น Kitty Pryde นะครับอันนี้เปิดได้นะครับ กล่องเดียวกับนิโกะนั่นแหละ Kitty Pryde ก็เอฟเฟกต์นะครับผมเมื่อการ์ดนี้ย้อนกลับขึ้นมือของคุณนะครับได้รับบวกหนึ่งพลังต่อสู้ จะย้อนกลับขึ้นเมื่อเริ่ม turn ต่อไปนะครับ อ่าเริ่ม turn หนึ่งนะครับลง turn หนึ่ง turn ตอน turn สองที่มันเริ่มนะครับมันจะเริ่มมันจะเด้งขึ้นมือนะครับ สวยนะอัพแค่นี้พอแล้วนะครับสวยมาก ต่อไปเป็นบาร์นะครับเอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับการ์ดทุกใบที่ การ์ดทุกใบในมือของคุณจะมีพลังต่อสู้เท่ากับสามนะก็ใช้ boost คิตตี้หรือว่าตัวอื่นๆได้นะครับ ต่อไปฟอสนะครับเอฟเฟกต์เปิดตัวก็ มอบบวกหนึ่งเอ่อมอบบวกสองพลังต่อสู้ให้กับการ์ดถัดไปของคุณที่ลงนะครับ ก็มาใช้ boost พวก อื่นๆทั้งหลายนะครับ ต่อไปเป็นนิโกะมิโนรุนะครับก็เป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับหลังจากที่คุณลงการ์ด ใบถัดไปคาถานั้นจะทำงานขณะที่ขณะที่การ์ดนี้อยู่ในมือของคุณคาถาจะเปลี่ยนในแต่ละ turn นะครับ อ่ายังไงอาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่าคาถามีอะไรบ้างนะครับ คาถาแรกนะครับ จะเป็น หลังจากที่คุณลงการ์ดใบถัดไปการ์ดนั้นจะกลายเป็น demon นะ ก็คือลงนิโกะ ไปก่อนแล้วก็ ใบถัดไปที่ลงอ่ะจะเป็น demon นะครับ อืมไม่งงเนาะ ประมาณนั้น อ่าคาถาที่สองนะ หลังจากที่คุณลงการ์ดใบถัดไปจะทำลายการ์ดนั้นและจั่วการ์ดสองใบ อ่า คาถาที่สามนะครับ หลังจากที่คุณลงการ์ดใบถัดไปจะย้ายการ์ดนั้นไปยังพื้นที่ด้านขวา คาถาที่สี่หลังจากที่คุณลงการ์ดใบถัดไปมอบพลังต่อสู้สองให้กับการ์ดใบนั้นนะครับ คาถาที่ห้านะหลังจากที่คุณลงการ์ด ใบถัดไปสุ่มพื้นที่มาเปลี่ยนแทนพื้นที่ของการ์ดใบนั้น คาถาที่หกนะครับ หลังจากที่คุณลงการ์ดนั้นเพิ่มก๊อปปี้ของ ของการ์ดนั้นหนึ่งใบขึ้นมือของคุณ คาถาที่เจ็ดนะครับ ก็หลังจากที่คุณลงการ์ด ใบถัดไปเพิ่มพลังต่อสู้ของคุณ การ์ดนี้เป็นสองเท่า แล้วเพิ่มพลังต่อสู้ของการ์ดนี้เป็นสองเท่า จริงๆคาถามันดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตอนนิโกะนะครับอยู่บนมือนะครับคาถามันจะขึ้นมาบนหัวตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอดูนะครับ แล้วก็ใช้พลิกแพลงกับพวกการ์ดอื่นๆได้นะครับ อืม ดีมากๆเลยนะ ต่อไปเป็นเองเจล่านะครับ เอฟเฟกต์ก็คือหลังจากที่คุณลงการ์ดที่นี่นะครับ บวกสองพลังต่อสู้นะ เบซ่าบัสโตนนะครับ ใช้กับ combo ได้ดีมากนะครับ กับทุก combo ที่ผมกล่าวมานะ ก็จะมี combo คิตตี้ก็ได้ หรือว่า combo กับมิโนรุก็ได้นะครับ อย่างมิโนรุเนี่ยอาจจะลงมาเพื่อให้มันเต็มใช่ไหม เป็น demon เนี่ย พอ demon ปุ๊บ มันจะมีคาถาหนึ่ง ที่ใช้ผลัก อ่าเนี่ยอย่างนี้ครับ ตัวเนี้ย อ่า สมมติว่าเราลงเต็มมันจะเด้ง มันจะเด้งไปทางฝั่งขวาอย่างเงี้ย ก็ทำให้พื้นที่ยังว่างอย่างเงี้ย ก็ปั๊มพลังได้เรื่อยๆนะ โอเค ต่อไป Mysterio นะครับ เมื่อคุณลงการ์ดนี้นะครับ จะลงการ์ด Illusion ในพื้นที่อื่นๆ และการ์ดนี้จะปลอมเป็น Illusion จนจบเกม ก็คือใบนี้นะ มันจะกระจายไปสามพื้นที่เลยนะครับ ต่อไป Bishop นะครับ หลังจากที่คุณลงการ์ด การ์ดนี้จะบวกหนึ่งพลังต่อสู้นะ Hit Monkey นะ ก็เอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับ ได้รับพลังบวกสอง เท่ากับการ์ดอื่นที่คุณลงใน turn นี้นะ Beast นะครับ ย้อนกลับการ์ดอื่นของคุณในพื้นที่นี้แล้วลดหนึ่งพลัง Energy นะครับ ชางชีนะครับ อันนี้ผมใส่มาต่อยพวก อ่า พวกพลังต่อสู้แบบโอเวอร์นะครับ หรือว่าเพื่อนๆไม่อยากใส่ชางชีก็ใส่เป็นฟอลคอนแทนได้นะ นี่นะครับ เล่นกับฟอลคอนได้นะ อืม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสองตัวนี้แหละ โอเค จริงๆการอธิบาย combo เนี่ย ถ้าอธิบายใน deck เนี่ยมันจะไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยว่า จะเป็นประมาณไหนครับผม โอเคครับ มิสเตอร์แบงค์สวัสดีครับ อ่า บาสขึ้นมือแล้วครับ บาสขึ้นมือเล่นบาสก่อนครับ อ้าว นิ่งเลย <laughs> นิ่งไปเลย นิ่งไปเลย อืม อืม อ่ะผมลงนี้ก่อนนะ โอ้ มาแล้วครับ โอ้ เมื่อกี้เขาใช้คาถาของตัว คูณสองนี้นะ อือฮึ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็จะมีคาถาขึ้นบอกเห็นไหม อันนี้เป็นสองใบก็คือ หลังจากลงการ์ดถัดไปมันจะจั่วสองใบนะ ก็ เราจะยังไงดี ผมยังไม่อยากใช้คาถานี้นะครับ ก็ อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า อือฮึ อ่า ใบถัดไปเป็นเดมอนนะครับ ก็ เราจะลงอย่างนี้ เฮ้ย เรา จริงๆเราควรจะลง เอลซ่าบัสโตนก่อนให้บวกสอง จริงๆก็มีค่าเท่ากัน อืม ยังไม่อยากใช้คาถานี้ โอเค โอเคครับ เขาเล่นเป็น น่าจะเป็นล็อก ล็อกดาวน์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดูคาถา โอเค ต่อไปพลังคูณสองนะครับ ก็ ให้เราลงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็นี้ อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะลงตรงกลางก็ได้ เพื่อล็อก แต่เราก็ อืม ปล่อยไปนะครับ ตรงกลางมันพลังหก ถ้าเขาล็อกกลางก็เป็นพลัง เขาไม่ล็อกกลาง เขาเล่นแหละ อ๋อ หนึ่งนี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นอันนี้ เอ่อ อะไรนะ น่าเป็น ไอ้ เป็นมณีหรือเปล่า กดไปเลยครับ ขวาเขาปล่อยนะ โอเค ต้องมาลุ้นละขวามีอะไรบ้าง ลาเลส อ่า มณี ธานอสครับ อืม จี จี ครับผม เรียบร้อย อ่า ประมาณนี้ โอ้ ดีนะดึงมาไม่งั้นแพ้เนี่ย <laughs> โอเค ฟอร์ส เออ ก็ได้อยู่ มา เรามาดูเทิร์นสองกันนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนครับ เล่นไม่ได้เลยนะ เอลซ่าบัสโตน โอเค อ่า อย่างนี้ ไม่ อย่างนี้ อย่างนี้แล้วกัน เอา <laughs> มา เรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เล่นบาสไปก่อนครับ อืม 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 แลกกับคนละหมัดไหมล่ะ เอลซ่าบัสโตน โอเค อันนี้อะไรเอ่ย นี่เป็น โอเค เราก็จะลงอย่างนี้นะ แล้วก็ อ่า อันนี้เรายังไม่ใช้ดีกว่า รอคาถาอื่นดีกว่าครับ อืม โอเค น่าจะเป็นเด็กเดียวกัน ซาบัสตัว ได้ไปเลยครับ เอ่อ โอเค จริงๆ ถ้าเราลงเนี่ย ใน turn นั้นแรกอ่ะ เออ ผมว่าถ้าลงหลายๆใบอ่ะ โคตรจะคุ้มเลย เพราะมันทำลายบน deck บนสุด deck ฝ่ายตรงข้ามไง มาทุกคน เดี๋ยวเรามาดู Conquest กันบ้างนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค นี่เป็นตัวโกนะฮะ อันนี้ผมเอาชางชีออกนะครับ ใส่เป็นบรีใส่เป็นฟอลคอนมาแทนนะ โอเค โอเค นิโคลเป็นคูณสองก็ อย่างนี้นะ จริงๆ เราสามารถเปลี่ยน The Hood เป็น Demon ได้นะ อืม โอ้ my god โอ้โห ชูริปะเนี่ย อืม อืม ข้ามมาแล้วนะ อืม ยูซ่าบัสโตนอยู่ตรงนู้น โอเค ชูริจริงด้วยเพื่อน ชูริจริงด้วยเพื่อนๆ ไป อือฮึ อืม ตอนนี้แป้งเลยครับผม อย่าไปกลัวฮะ <laughs> อืม อืม เป็นเด็กชูรีเขาไม่น่ามี ฟิชชั่น
โอ้โหดินแดนแห่งนี้เปลี่ยนแปลงและแปรผันอยู่เสมอ
โอเค ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หก นี้นะ โอเค อืม ชูริ
ต่อสู้สนับ
เล่นยากนะจริงๆเพื่อนๆ เหมือนไม่ได้เล่นเด็กตัวเองเลย เหมือนเล่นเด็กชูริอะ <laughs> โอ้ยเนาะ อืม โอ้ อะไรอะ ซ้าย โอเค จี จี ครับผม อืม
ชัยชนะ
เจอแต่เด็กตึงว่ะ โอเคครับ เรียบร้อย <laughs> ภายในหนึ่งจบนะครับ โอเค สำหรับการเล่นเด็ก ของ NICO BOUNCE NICO BOUNCE ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆ เพื่อนๆ สามารถเอาไปเล่นได้หลายเด็กเลยนะ นิโกะมันประยุกต์ได้หลายอย่างนะครับ หรือจะเป็น อ่า ลิสทานอสด้วยก็ได้นะครับ ผมจะชอบเล่น ผมชอบเล่นเบลไง มัน มันดูสนุกดีแล้วมันพลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากสตรองและแข็งแกร่งก็ จัดเป็น ธานอสเบลก็ได้นะ เอ้ย ไม่ใช่ ธานอสนิโกะก็ได้นะครับ อ่า คอมโบหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆตัวนี้มันสามารถเล่นได้หลาย deck มากนะครับ ถ้าเล่นกับ deck move ก็ได้นะครับ เนี่ยใบเนี่ย อย่างเงี้ยก็เล่นกับ deck move ได้นะ อืม ก็ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับ คอมโบหลักๆก็เน้นเด้งขึ้นมือซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างบาสเงี้ยก็ปั๊มพลังให้คิตตี้ หรือตัวอื่นๆนะครับ เนี่ยมิเทริโอเวลาเราเราบาสอะตัวปลอมเนี่ยพลังมันก็จะสามเหมือนกันนะ อืม ก็หรือว่าฟาลคอนเนี่ยครับฟาลคอนก็จะใช้ได้ดีก็ต่อเมื่อมีฮูดด้วยนะครับ เอาฮูดลงไปแล้วก็ฟาลคอนดีดขึ้นมาอย่างเงี้ย อืม มันประมาณนี้มันพลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับเพื่อนๆเล่นแบบสนุกนะครับขำๆนะครับไต่แรงก็ได้นะ อันนี้ ก็ deck นี้นะครับจะแพ้ Killmonger นะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ Killmonger ลมขึ้นจมูก ไหนวะใน Killmonger ไหนวะ อ่า นี่นะครับ จะแพ้ใบนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า drop หนึ่งมีห้าใบเลยนะ มันเยอะมากนะครับ แล้วก็ deck นี้ต้องระวังของตัว deck ของล็อกเลนนะครับ ถ้าเราคิดว่าเขาจะล็อกเลนไหนนะครับ ให้ลงตัวเบิ่มๆไปที่เลนนั้นเลยดีกว่า อย่างเช่น เรามี Demon อยู่บนมืออย่างเงี้ย ก็ให้เราลงไปเลนนั้นเลย ให้เรามั่นใจว่าเราต้องลงไปเลนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ กระจายพลังให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้ combo กับเอลซ่าบัสโตนได้ดี อย่างเช่น เราอาจจะลงเอลซ่าบัสโตนแล้วก็เอาฟอลคอนมาดึงตรงจุดที่มันเป็นตัวสี่เพื่อเด้งขึ้นมืออย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้พลังบวกไปอีกสองเพิ่ม เออบวกอีกสามเพิ่มฟรีๆอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างช่วยได้เยอะนะครับ อืม อย่างเอลซ่ากับเอออย่างคิตตี้กับฟอลคอนเงี้ยก็ combo กันได้นะ อืม ประมาณนี้นะครับโอ้โหเราดูวาเลียนแต่ละอัน อันนี้วาเลียนที่ผมเปิดได้กล่องที่แล้ว แล้วก็มาเปิดได้อีก ครับ ก็สำหรับนิโกะมิโนรุนะครับ deck ของมิโกะ นิโกะแล้วก็เป็นเบลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า ผมก็เปิดสองกล่องไปเลย <laughs> กล่องแรกได้ กล่องแรกได้ของ อ่า กล่องแรกได้นี่นะครับ กล่องแรกได้คิตตี้นะครับ กล่องสองก็เป็นนิโกะนะครับ อืม ก็โอเคสำหรับ กล่องของสปอร์ตรอบนี้ผมเปิดแค่นี้แหละ เดี๋ยวรอรอบหน้าแล้วกัน ผมอาจจะดองสักสองสักสามกล่องนะครับ โอเคเพื่อนๆก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะครับผมเอาไปไต่ rank หรือว่าลง Conquest ก็ได้นะครับ อย่างเมื่อกี้ก็เหมือนไม่ได้เล่น deck ตัวเองเหมือนเล่น deck ชูรินะครับ หรือเราจะเล่นเป็น deck move ก็ได้นะครับ พวกใส่สไปเดอร์แมนใส่เป็นซิลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับไงใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมยังไงใครมีคำถามอะไรสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบนะครับ วันนี้พูดน้อยต่อยหนักครับผม <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ก็เจอกันครับเพื่อนๆ เล่นเกมให้สนุกนะครับ บ๊ายบาย